สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยเราเนาะนะคะ ก็พรุ่งนี้แล้วรัฐบาลไทยก็จะออกผลแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะมีโชคมีลาภกันแหละเนาะค่ะ ซื้อตัวไหนก็ขอให้สมหวังกันทุกคนเนาะ แต่ มายเลิฟ เจ ก็จะมาเล่าเนาะ เพราะว่าเราเห็นข่าวนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ คือมีการนำเสนอเกี่ยวกับตัวเลขกันนี่แหละค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจากนะคะ เคนถล่มคานถล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขบวนรถไฟหรือว่ารถที่ไปเจออุบัติเหตุอะไรพวกนี้เลยแหละค่ะเนาะ ทุกคนก็คงจะเอาไปตีเป็นตัวเลขกันนั่นแหละ อันนี้ก็ว่าไปนะคะ แต่ส่วนตัว มายเลิฟ เจ เนาะ ก็คือเห็นใจทุกคนที่ประสบภัยนะคะ คือเราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนาะ แต่นะคะ มันก็อดไม่ได้กับคนที่ชอบเสี่ยงที่จะเอาไปลงทุนอะไรพวกนี้แหละค่ะเนาะ แต่ส่วนตัวนะคะ คือ มายเลิฟ เจ ก็จะนำเสนอไอการคำนวณของ มายเลิฟ เจ เองนี่แหละเนาะ ก็คือเราไม่ได้ไปพูดตามข่าวที่เราเห็นเนาะ คือใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ว่า มายเลิฟ เจ ก็จะมาพูดถึงสูตรที่ มายเลิฟ เจ คำนวณนั่นแหละค่ะเนาะ คือ มายเลิฟ เจ ก็คำนวณไว้นั่นแหละค่ะ ก็คือมีทั้ง เจ็ดหก มีทั้ง ห้าแปด นั่นแหละค่ะ คือตัวเด่นที่ มายเลิฟ เจ คำนวณไว้เนาะ ไอเขาเรียกอะไร แล้วตัวที่มันตรงกันก็คือ เจ็ดศูนย์ห้าสอง นั่นแหละค่ะ ที่ ที่ตัวเลขเขาตรงกันเนาะ แต่วันนี้ มายเลิฟ เจ ก็อยากจะพูดถึงการคำนวณของไอ้หุ้นรายวันของฮานอย แล้ว มายเลิฟ เจ ก็ชอบตัวเลขที่ ที่ มายเลิฟ เจ ลงไว้นั่นแหละค่ะเนาะ ว่ากลัวว่ามันจะมารัฐบาลไทยก็ลองไปอันนี้ดูแล้วกันเนาะ ส่วนตัวนะคะ มายเลิฟ เจ ชอบนะคะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายที่ มายเลิฟ เจ เอามานำเสนอก็แล้วกันนะคะ จากการคำนวณของ มายเลิฟ เจ นี่แหละ เอามาดูและเอามาอันนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นออกวันที่ สิบเจ็ด เนาะ วันครูเขาก็ออกไปงวดที่แล้วแล้ว คือวันครูวันที่ สิบหก ใช่ไหมคะทุกคน ครูทุกคนก็ขอให้เป็นคนดีแล้วกันนะคะ อย่าไปแซะ อย่าไปปั่นป่วน อย่าไปสอนเด็กในทางที่ผิดก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราเป็นครูควรจะสอนเด็กให้รู้จักนะคะ จริยธรรมนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ โอ้ยครูย่อมรู้ว่าจะสอนเด็กในทางดียังไง ไม่ใช่ไปสอนเด็กให้แซะสถาบัน ไปสอนเด็กออกไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไปสอนเด็กให้ออกไปละเมิดกฎกฎหมายอะไรเงี้ย ไม่ควรจะมีแบบนั้นในสังคมไทย เมื่อเรียนถึงขั้นเป็นครู เป็นอาจารย์สอนคนอื่นเนี่ย ก็ต้องทำให้มัน ให้คนอื่นเคารพได้อย่างสนิทใจนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้อะ พูดไปเรื่อยแล้ว อ้าวมาต่อกันที่ นี่แหละค่ะ วันที่สิบหกเขาก็ออกไปแล้วใช่ไหมคะผล ของงวดที่แล้ว สำหรับตัวเลขวันครู วันที่สิบเจ็ด ก็คือพรุ่งนี้จะเป็นออกผลเพราะว่าเขาเลื่อนจากวันที่สิบหกเป็นวันที่สิบเจ็ดวันออกผลของ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเราเนาะ มายเลิฟ เจ ก็เลยคำนวณนะคะตามที่ มายเลิฟ เจ คำนวณสูตรของ มายเลิฟ เจ นี่แหละค่ะเนาะ ก็จะมีตัวเด่นมีหนึ่งมีแปดมีสองนะคะ ก็อีกตัวหนึ่งถ้าใครชอบสี่ตัวเนี่ยจะเอาไปลงทุนก็ลอง เอาไปจับใส่แล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็น ถ้าจะเอา เก้ามาจับใส่ หรือจะเอาเจ็ดมามามาจับใส่นะคะก็แล้วแต่ทุกคนนะอย่างอย่างเช่นเจ็ดหนึ่งแปดสอง หรือ เก้าหนึ่ง นะคะสองแปด ก็ว่ากันนะคะนี่คือ มายเลิฟ เจ คำนวณแล้วก็เอามาฝากเป็นโค้งสุดท้ายให้ไปสองชุดแล้วกันเนาะ ก็คือกลับเอาแล้วกันนะคะใครชอบ เจ็ดหนึ่งแปดสอง หรือว่า แปดสองเจ็ดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ไปกลับเอาเนาะแล้วก็เก้า หนึ่งสองแปด หรือจะเป็น หนึ่งสองแปดเก้าก็แล้วแต่ไปกลับเอาตรงนี้นะคะคือให้ไปสองชุดนั่นแหละค่ะเนาะไปกลับกันเอานะคะอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายให้ทุกคนสำหรับพรุ่งนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนาเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ